ยายเล็กนี่เฮ็ดบ่ได้รายได้เกินแสนละ นี่ก็รายได้อู้
โอ้
เออ
เฮ้ย นี่ยังไปเนี่ย
กำมา กำมาเรียบร้อยวะกำมา บ่แม่นปรากฏ
โอ้ยผมครับ
แม่นบัดตัวทอกแข้งแล้วบัดเนี่ย
โอ้ยปรากฏตัวเป็นไงครับผม มึงเนี่ยโถ
มาแล้วมาแล้ว
โถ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 
ของสำรองเขาบ่มีว่ะ
สะดุ้งเต้นยึบนึงครับผม
หัวหัวหัว หัวเกิดมันปรากฏนะ โอ้โหวันป่าโดยไงนะ วันไปซ้ำ เนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานในต้อยนะครับผม นะครับ
โอ้บ่อยาก
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับ น้ำมาเนาะ กะ ห่างหายไปเป็นมือนะครับผมว่ามีป่า เอามาลุ้นกันนั่นโดดแล้วโดดแล้ว จึ๊บสองโตครับผม หลังจากที่ป่าห่างหายไปโดนครับผม มาเบิ่งกันครับ น้ำขึ้นหลายเนาะมีสิทธิ์ที่ออกแกงครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะครับผม โดดโดด ปลาละสองตัวครับผม ไปซอยเนาะครับ
ไอ้สมบูรณ์เจ้าลงอันนั้นไป
เอารายได้หลายปานใด
อิหยัง
เอาเอารายได้หลายปานใดซั่นดอก
ไม่บ่ฮู้แล้วเนาะแล้ว เลยเขาชี้เขาได้ของเขาแล้วก็แล้ว เขาบ่มีถามว่าอันนั้นอันนี้รายได้จังซั่นจังซี่เขาบ่ถาม
ไปใส่จังหวัดสิไปใส่
โดดครับโดดแล้วโดดแล้วโอ้ยคุณครับ
โอ้ยก็ยังว่าหนองบัวรถตัดหนองบัวแหมอันย้อนเขาว่าธนาคารหยังพอ อยู่ไทยถึงขึ้นมาหยังอยู่หนองบัวน่ะ ในรถตัดน่ะ ไอ้เสียตัวสิไปอ่ะ เมื่อวานนี่เอาของยายซาของพญาพรไปเขาก็บ่ถามเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อย เมื่อนี้เอาของ ยายทอง ของยายดินนี่แคมบักแสบ แล้วก็ย้ายบัตรพยากรณ์พ่อแม่บอกฟิวไปเขาก็ว่าถาม เขาไปเฮ็ดให้เรียบร้อย
ภาพอาจจะสั้นจักหน่อยนะครับผมอันนี้มาแบบด่วนๆเนาะ
นี่เขาบอกเลี้ยงกับฟ้องคนบัตรเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเบิดเลย
นะครับ
ธนาคารกรุงไทยเอาดิ
ได้ยินข่าวว่าปลาถือก็มาแบบด่วนๆเลยบ่ได้เอาขาขากล้องมานะครับ
อยู่ ไอ้บ่แม่นรถตัดอยู่บ้าน
ในรถตัดเว้ย
แค่แน่อยู่ ติดอั่นเอากล้องมานำอยู่
เขาแม่น เขาเขาเปิดคือยาม
อยู่ในรถตัดเลยสิ
แม่น ในรถตัดหนองบัวน่ะ
ตัวหนึ่งครับผม
น้ำบุกแล้วยังไป ลายนี่อยู่ ย้ายเล็กนี่เฮ็ดบ่ได้รายได้เกินแสนละ มีแต่รายได้อู้
โอ้
เออ
เฮ้ย อิหยังบัดเนี่ย
กำมาร้อย
กำมาเรียบร้อยวะกำมา
บ่แม่นปรากฏ
โอ้
อ๋อวัดแม่นบัดตัวท่อแข้งเลยบัดเนี่ย
ยผมครับ โอ้ยปรากฏตัวบ่ใหญ่ครับผม มึงเนี่ยโธ
ว้าย่ขอบคุณยักษ์
มาแล้วมาแล้ว
โถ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 
ของสำรองเขาบ่มีว่ะ
สะดุ้งเต้นยึบนึงครับผม
หัวหัวหัว หัวเตอร์มันก็กดนะ โอ้โทษวันป่าโดยไงนะ
วันไปซ้ำ
เนี่ย
ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดวันนี้ ปาด
ที่เบ็ดนี่คือยังสิคันตรงลงเนาะ
ว้าดึงเป็นก้อนแล้วตึงตึงตึงไปเลย
ตัวบักใหญ่นะครับ
โอ้ โอ้ยบอกมันหลีกเด้อ
เอาเอาเอา คุณครับมือสองตัวสามตัวครับ เด่นโดงเดงโดงเดง
ตายตายพากันทางดีๆเด้อแต่ฟังอ่ะ
ทางคักทางแน่กู ทางนั้นกันนะ
ไปย่างไปกู ติดต้องไป
ไปละลองน้ำหน้ามาสิ ไปป่าเข้ามา
เงียบครับ มีบาดถือบาดบ่ถือนำเนาะ ธรรมชาติครับ
กังกังเลย
คักก็ขอให้เจ้
เออ
ว่าเขา
เออไปกัน คักก็ขอให้เมื่อวานนี่เลยว่าพอสู่ขอให้เนาะลูกเด็กกระจอก
เนี่ยน้อยๆเนี่ย
บ่งามติ
พองานมันก่อไฟก่อไฟตั้งติ๊ก
บ่ไปตั้งทะเลทะเลไว้เนาะ
ติ๊กติ๊กไว้ก่อไฟไหม นี่ก็กับสา โอ้ภาษาเราเนี่ย โอ้ยขี่หอดเจ็บได้เนาะ
อืมคุณครับ แม่นอิหยังบุ
โอ้ปากเขาดีดอกนี้ ว่าอะไรตัวได้ไปที่เขาพนันพวกค้า
กกไม้ครับลอยมา
โอ้บ่ได้ได้น้อยเนาะ ตั้งมั่วมั่วไปเนาะ
เอ้ย ไงเนาะ ไงอีกไงอีก
เออ นี่แต่ย่านแท้วะ
หกคำแปดอีกเหรอ อึ้งหอมซา อันมากกว่านี้อย่างน้อยนึงอัดเขามีกีกแล้วมันลดรอบได้เยอะเลย บอกให้บ้านมือเศร้าหรอตั้งตึกตึกตึกไปเลย
ยังยันมาค้าอยู่ก่อนนี่อยู่
บ่ขาดอกน้ำระดับเลย
เต้นแล้วครับเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับ ปลาละสองตัวเนาะโอ้ย อย่างคักเล่น
โอ้
เออ
โอ้
เอ้ยลงไป
โอ้
ไปลงไป
รวมลงไปรวมลงไป
ตามก้นเนื้อประวันไงบ่เนี่ย น้ำขึ้นอีกจักหน่อยมันค้างามเดี๋ยวก็ติเบิ่งดีว่าพุดพุดพุด
โอ้ยขาทุนูเหรอ
พุดเรื่องอ่ะ
น้ำบุกลงกับปั๊ม
อ่า
นั่นแหละ แต่ว่านั่นก็งานน่ะหักอะ
หักกันแล้วพอคนก็หักแล้วก็ปลดนั่นแหละ
โดดแล้วครับโดดโดดอีก โอ้ยสองตัวนึงโดดคักโดดแน่
เดี๋ยวไปแล้ว
ก็ไปน้ำขาขาวแล้ว เบิ่งขาขาว
ว้า ว้า
ยางยางพอบกดอก
ปลาสะดุ้งผู้ใดหรอ
เดี๋ยวนะพอรู้
หือหือ โอ้ สองตัวครับ
พอถึงน้ำเปื่อยบ่บ่แห้งคือบางนึงสิได้เนาะอันบ่
เออ
แต่น้ำเปื่อยแห้งคือบางนึงนี่
ต่อกันได้
บ่เหลือแล้วป่านนี้
ได้เลยแหละออกแล้ว
โดดครับ เอา เอา สองตัว มีบาทละสองตัวนี่นะครับ
จังซี่ใครก็น้ำหัวบางนึงอยู่
โอ้ยใครก็เสียมือขึ้นหลังนี่แหละเนาะ
เอา
นะครับ เพิ่นคือเพิ่นว่าล่ะ สี่ห้ามื้อขึ้นหลังนะครับบ่มีปลาเนาะ ช่วงสี่ห้ามื้อนะครับ ก่อนคลิปที่ผมสิถ่ายนี่นะครับตอนคลิปคลิปที่ผมถ่ายเนี่ย
ขึ้นหลัง
หามือที่หลังที่
บ่มีหยังเลยครับผม
ยี่สิบปากอีตองเป็นร้อยๆบาทก็ได้พอตู่เนาะ
ก่อนน้ำสิขึ้นมาหัวเนี่ย โอ้ย คักแน่
ไปเอา
มันเป็นช่วงที่ปลานะครับ กลับลงไปที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
หลังที่ซ้าย
หาหมู หาหมูเก็บไปที่ เดี๋ยวหาหมูไป
โอ้ยความละเอาปลาดีกว่า
อย่าง
ไปเขาพูดแล้วเฮ้ย สำรองทางเขียวง่ายไปแล้วคนนึง
เฮ้ย
ทางห้างดอก
ถังแตกที่เขาถีบลงน้ำทีเดียวเนี่ย
บ่แม่นแล้ว
ประมาณนั้นเพื่อน
มันอยู่ให้อยู่คุยอยู่ให้อยู่อ้อยเขาแล้วมันพัดมาก็ได้พวก
โอ้ มันจะเสียดายแถวของฉีดยาเอาเนี่ย
เอาแม่ เดี๋ยวมันไปฟังนั่นตัวนั่นน่ะ
ไปมาหอดเขาแล้ว
แก้บ่ทันดอกแก้เหลือ
แกบ่ได้เลี้ยนายานี่
อยู่ให้อ้อยเขาแล้วมันสิมาก็ได้พวก
เราท่านฟ้าเป็นที่ตั้งคนเราเลย อยู่ฟังคนพอรุ่นอยู่เนี่ย
อันตรายพร้อม
เอาแม่สมบูรณ์
โอ้ย นี่นั่นทางแค่ยังบ่เก็บอยู่อยู่กลางให้ก็ได้
เนี่ยทางอ่ะทางห้างเพิ่น
ทางห้างดอก
นี่ทางห้างทางห้าง
เอาเอ๊ะถุงปุ๋ยตัวนั้น
อุ้ย
คุยตรงคุยตรงให้คนตัวนั่นน่ะ
ไปพัดตัวนั้น
อือโดด โดดอีก
เฮ้ยมันหา
สองตัววะครับ
ว่ามันเข้าคนนั้นจะได้เอาสิ
ตัวเดียวครับผม
หัวล้านตัวนั่นน่ะ
ยากเลย
โอ้ย ต้องขออภัยนำครับ กล้องอั่น
น้ำไปดึงมาตาเหลียงล่อๆอยู่เว้ย
บ่มีขากล้องเนาะ
ไม่อยากแม่นดอกเปล่าเลยที
ยากไปเป็นพยานอีก
อืมแม่น
ปล่อยแม่มน้ำหนักไปโลดนะพี่
ไว้แฝงน้ำรถ ดินร้อยมาก็ยับปากยับตีนมึงวะ
มีการเป็นพยานสิ
เออ
โดดครับ โตหนึ่ง
แล้วก็ลองซ่อนเพิ่นๆเนาะผมว่าป่าบ่ถึงกระเทียเพิ่นก็เพิ่นพากันอยู่เตย
อ่าหัวก็ได้สอดเขามือนี้ได้นะ มือนี้ก็มือเศร้า
ลองซ่อนคือแค่นี้แหละเนี่ยได้วัดไปซ้ำได้วัดไปก็ได้รู้
เกิดมา
สอนมาฟังเนี่ย
ลองมา
พ่อก็ขี่รถแกสนุกลงเชียนหมดเนาะ
เอาไม่ยายคุณก็ไปเคียนได้ละมื้อเช้าเนี่ย
ว่าเขาพ่อไหม
กับคุณก็ไปเคียน
สะดุ้งเต็ม
ไปกับเขากันเด้อ
บ่มันขี่รถพ่วงมันไปกว่า ไปกับไปกับตัวกับเมียสองคน
เดี๋ยวสะดุ้งเด้ ปลาที่แก้วเด้
มันย้ายไหลด้วยเขายังไม่เป็นเลย
งามซะแล้วบัดซื้อน้ำใจคุณไม่นั่นโลละร้อยบัดสมหนาบ่
โอ้น้ำยายเข็มรถละสองร้อยตัว
น้ำนี่คุณโลละร้อย
โอ้น้ำยายเข็มรถละสองร้อยตัว
เออ
โดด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 
เฮ้ยไปที่นี่ไม่สมบูรณ์
โอ้โหใจโอ้ใจเหมือนเดิมแหละ
โอ้ปลากดครับผม ปลากดมีแต่ตัวงามๆครับ
ว่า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 เอาได้สิได้บ่เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่บ่ล่ะหัวหน้า เอาเป็นยังไง
นี่ได้พอรู้แล้วได้ขาย กันได้พอรู้ไปขาย กันได้พอพอรู้ตุ้ม
ขายรถเท่าไหร่
อ่าดักแล้ว
ต้องร้องหรอพ่อสื่อ โมแลนมาทางนี้ก็ได้บุปผาด
เอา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 สะดุ้งเต้นเต้น เอาเอาสองตัวนะครับบาทละสองตัว มีพลาดละ ไปครับ ยุงเริ่มกัดแล้วล่ะ ค่ำแล้ว จะได้เข้าบ้านแล้วครับ อยู่มาตั้งว่าโดนละ <coughs> ขี่ตะเวนบ่เห็นแล้วนะครับผม มา เบิ่งอีกจักบาทหนึ่งก่อนครับ
ใจกันซ้ำนี่แล้วถึงกับคนดีเนาะ คือวันละสองละสามมากันเนาะ
กินแต่หากินที่เดียวแล้วนั่นละกดอ่ะ
เปิดแล้วครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศเนาะ นี่ครับ ช่วงน้ำไหล มีผมมาทางเฮ็ดอันนี้เฮ็ดห่านยกสะดุ้งก็ได้บ่นี่ มันเป็นนะครับแบบน้ำเกี่ยวเข้ามาจั่งซี้ นะครับของพ่อตาเลาก็ยกอยู่หั้นน้ำมันก็เกี่ยวเข้ามาจั่งซั้น นะครับ คอยรอลุ้นตอนเช้ากันครับผมมื้อนี้ปลาหัวกะถึกยามมื้อแลงนี่ครับ เบิ่งอยู่เบิดมื้อเนาะจอบน้ำแกงอยู่เบิดมื้อครับมื้อนี้ปลาบ่ถึกหัวก็มาเห็นนี่ครับช่วงบ่ายช่วงที่ผมไลฟ์สด นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไลฟ์ไปเนาะ นะครับ บรรยากาศนะครับน้ำพองเนาะ ถ้ารุ่น <laughs> น้ำแกงนะครับผม นะครับผมถ้ามาคลิปนี้เนาะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ให้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ